ข้าคือพญายักษ์ทศกัณฐ์ยี่สิบหน้ายี่สิบมือ จากทศกัณฐ์กูกลายเป็นพญาครุฑเลยซะงั้น นะ แต่ก็ชอบดีแหละนะครับ เออพอพูดถึงทศกัณฐ์เนี่ยผมนึกถึงตอนที่ผมอยู่มสามมากๆเลยนะคือตอนมสามมันมีกิจกรรมแนะแนวนะวิชาแนะแนวทุกคนทุกคนโรงเรียนทุกคนอาจจะต้องมีนะทุกๆวันศุกร์ใช่ไหมบางคนอาจจะมีวันอื่นบ้างก็ได้แต่ผมอะวิชาแนะแนวซึ่งผมอยู่ เอ่อแนะแนวเกี่ยวกับ การพับกระดาษนะครับหรือว่าการการสิ่งประดิษฐ์หลังจากนั้นมี ครูวิชานาฏศิลป์มามาหาที่ห้องก็เลยขอตัว ขอตัวผมกับเพื่อนผมไป ก็คือหาตัว มาแสดงโขนนะครับเกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์แล้ว ครูไปสะดุดตาหน้าผมว่าผมเหมือนโคฟกัน ก็เลยลองลำดูครูเลยถูกใจก็เลยไปฟ้อมแสดงมาซึ่งเอาตรงๆเลยนะ ตัวทศกัณฐ์เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมากๆซึ่งผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี้เลยฮะกิจกรรม rov ของทศกัณฐ์นะผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี้เลยนะเพราะว่ากว่าจะเก็บของหน้ากากสะสมได้นานมาก นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นทศกัณฐ์กันเลยดีกว่า ก็คือทศกัณฐ์ ไม่มีวันฟีโลล่าให้กับใครทั้งนั้น ซึ่ง skin ของทศกัณฐ์จะมาจากมาลอดนะครับทุกคนเนี่ยอย่างเท่แต่ทศกัณฐ์นั้นเท่กว่าเฮ้อข้านี่แหละจะนำชัยชนะมาให้แก่พวกเจ้า เฮ้ยจงนำ จงเดินตามรอยข้าซะตามจริงมันมี skin เอฟเฟกต์ด้วยนะผมเพิ่งได้มานะครับเนี่ยได้มานะแต่ว่าทำไมมันยังไม่ปลดล็อกให้ก็ไม่รู้หรือมันรอวันไหนก็ไม่รู้เนี่ย ซึ่งเป็น skin ปีกสี ม่วงนะทุกคนสีม่วงเนี่ยค่อนข้างชอบมากๆเลยนะแต่สีนี้มันก็ก็ดีอยู่มันเป็นสีของยักษ์แต่อยากได้สีนี้มากกว่าเพราะดวงผมชอบสีนี้ อืมถึงข้าจะเป็นโคฟกันแต่ข้าไม่เคยทำร้ายผู้หญิงใดๆทั้งนั้นเพราะข้ามีฟัดฝีแห่งความเป็นยักษ์ ไม่เคยข่มขืนผู้หญิงแต่ก็ไม่เคยขโมยเมียของลามาแล้วเอ๊ะเอ๊ะ ฮะเราก็อยู่เลนบนแล้วอุ้ยทุกคนดูดิ พอเราโจมตีหนึ่งมีเอฟเฟกต์ด้วยเฮ้ย โอ้โหเอฟเฟกต์ยักษ์อย่างสวยแต่มันตีไม่หยุดเลยเพราะงั้นเรารีบไปดีกว่าครับก่อนที่มันจะตีเรามากกว่านี้ดีไปในป้อมแล้วโอ้โหเสียฟัดฝีแห่งความเป็นโคฟกันพอดี เฮ้ออยากรู้สึกเหงา นนทกรู้สึกเหงา เมื่อก่อนนั้นข้าเคยเป็นนนทกมาก่อนแต่ตอนนี้กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้วขอโทษนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทศกัณฐ์ยินดีให้ให้อภัยอยู่แล้ว เพราะงั้นการต่อสู้โอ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 ้โหโหโหน้องแมวน้องแมวน้องแมวเออ ถ้าศัตรูข้างหน้ามีผู้หญิงห้าคน ก็เท่ากับว่าเราแพ้แน่ๆ เพราะว่าพวกเราสาวๆนั้นไม่ธรรมดา อันนี้เรื่องจริงนะ ถ้าศัตรูมีตั้งห้าฝาวอ่ะ เราสู้ไม่ได้แน่เนี่ยแม้ตีตีมังกรเราไปแล้วอ่ะโอ้ย เพราะงั้นดูดหิวเลือดแล้วก็ฟัน ฟัน มึงคิดจะสู้กับกูอย่างนั้นเหรอฮะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมา ไปไหนไปไหน โอ้ลืมไปมันมี skill การวิ่งเท้าก่อนดีกว่าดีไหมเนี่ย <coughs> รองเท้ารองเท้าออกรองเท้าก่อน เดินช้าเกิน ยิ่งตัวโคตรหนักเลยโดยเฉพาะปีกเนี่ย เราเริ่มใหม่กันได้ เอองี้ดิ มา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  <coughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ฟันไม่หยุดเหรอฮะเฮ้ยเรียบร้อยคราวนี้ก็จัดการผู้หญิงคนหนึ่งได้แล้ว ดีมาก <laughs> โอเค ตีคลิปป่าไปก่อน คลิปป่าไม่ต้องตี ขอตีคลิป คลิปมันได้เงินเยอะนะครับ แนะนำให้ตีคลิปดีกว่าคลิปป่าเยอะ เพราะคลิปป่าไม่ได้กำไรน้อย แถมบางครั้งก็โดนแย่งฟาร์มโดยเฉพาะไอ้คลิปนี่ก็เหมือนกันนะ เอาป้อมข้างบนตาป้อมข้างบนแตกแล้ว มันไม่มีคนช่วย เฮ้ยทำไมไม่มีใครมาช่วยข้าเลย บินไปก่อนดีกว่า ตุ้ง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  โอ้โหอีกาลีเลี้ยมเหลี่ยมมันอ้อม <laughs> คุณฟับพลังงาน โอ้โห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 ก็ว่าเราฟูไม่ได้ กาลีกับไอ้เจ้าผู้หญิงปืนนี่ปืนกลเพียบเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยอย่างแรงอย่างแรงโอ้ ฮัลโหลไงเทวนาเพื่อน หวัดดีหวัดดี <coughs> มันออกรองเท้าอะไรกันเนาะวิ่งโคตรไว แหม่แหม่แหม่มีการหลบมีการหลบดาบหืม หืมไปไหนไปไหน มีการมีการหลบดาบมีการหลบดาบโอ้โห เหมือนว่าตรงนั้นจะมีตัวฟาร์มเฮ้ย แล้วก็เข้ามา เราฟู่กันนะเราต้องรวมฟู่กันโอ้โหไม่น่าไหวครับไม่น่าไหวอยู่กับป้อมดีกว่าเยอะ <coughs> นี่ไง ดิดิ ดิ โอเคเลล่าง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 ฟันฟันจันเรียบร้อย ฆ่าไปหนึ่งตัวคราวนี้ทุกคนจะฟูได้เปล่าฟูได้เปล่า เอาเหมือน เหมือนไม่น่าไหว เลนบนกำลังตีอยู่ฮะเพราะงั้นเราโอกาสเนี้ยเลนล่างอ่ะโจมตีเลยนี่เลนกลางโจมตีเลนกลางโจมตี เพราะงี้เรามีโอกาสชนะแน่อ้าวเฮ้ยคิมนี่เกะกะชะมัดมันจะเกิดอยู่แล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็วตีแล้วตีแล้วตีแล้วนั่นแหละนั่นแหละเออเออ เอออีกป้อมหนึ่งป้อมหนึ่งป้อมหนึ่งคลิปรีบเดินหน่อยรีบเดินรีบเดินโอ้ดูก็เดินช้าเกินเกินไปแล้วไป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 โอ้ เราสามารถสู้ชีวิตได้แล้วทุกคน ฉันจะลุยเอง ดีย่าย่าโอ้โห กากเกินไม่ใช่กากหรอกนะมันค้างว้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดอะแฟตไปเลยเอาคราวนี้ฟันก่อนเลยครับอืมใครได้ผมได้เรารีบฟันเฮ้ยรีบฟันเร็วๆเข้าต้องรีบได้มังกร เฉียบ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ไปแล้วเหรอ อ๋อมันไปแล้วอ่ะโอ้ยไม่ทันเลย เออเอาดิเอาดิมา วิ่ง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 นั่นแหละวู้ โว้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 กาลีเหรอกาลีเหรอ ฟันดาบกัมปนาต โจมตีป้อมเลย วู้ เฮ้ยตอนนี้แหละตีป้อมตีป้อมตีป้อม เฮ้ยคลิปช้าที่เป่งเลยแล้ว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 มันมาแล้ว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 ลุยอ่ะ ฝองกัมปนาต วู้ แตกแล้ว ข้าไม่ฟิโลล่าให้กับผู้ใดทั้งนั้น ศึกนี้ข้าชนะแล้ว <laughs> ข้านั้นคือ เอ็ม วี พี <laughs> ข้านั้นชื่นชมทุกคนมาก ขอ ข้านั้นจะกดไลค์ให้กับพวกเจ้าเองเอาไปเลยไลค์ฟรีไลค์ไม่ต้องให้ข้าก็ได้ เพราะข้า ช่างเหอะ ไม่มีมุกแล้ว ฮีอย่างเท่จัด อือ ข้าชนะแล้วในศึกนี้ โอเคครับของรับของรางวัลครั้งสุดท้ายก่อนแล้วกันนะไหนดูฟิเรามีอะไรรับมั่งเนี่ยโอ้โห สาวอย่างสวย แล้วก็มี ชื่ออะไรนะเป็น กระรอกปะ กระรอกใช่ไหมหรือว่าเป็นหมาจิ้งจอกเออจิ้งจอกจิ้งจอก skin อวกาศกับหมีนอนหมีนอนนี่มันถือน่ารักนะ skin ฝากับกับ skin ซัมมูไรอันนี้เป็นตัวอะไรเนาะ น่าจะเป็นตัวนักถือดาบ แล้วก็มีแก๊ปนะครับทุกคน อยากได้แก๊ปนะแต่ว่าเอาตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าตัวนี้เราแทบจะเล่น โหมดสามวีสามค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับ ก็เอาแล้วกันนะ นี่ได้มาแล้ว เรียบร้อยเท่ากับว่ากิจกรรมที่กลับมาเล่นใหม่ผมก็รับของหมดทุกๆอย่างนะครับอ๋อนี่ตรงนี้นี่กิจกรรมของทศกัณฐ์อยู่ตรงนี้นะครับเอาไปไหนแล้ว นี่ครับผมรับท่านทศกัณฐ์นั่นคือเราต้องรับหน้ากากนะผมรอผมรอที่จะรับหน้ากาก วันที่สิบสามถึงสิบสี่ธันวาคมตอนนี้หากทุกคนยังไม่ได้รับก็รีบไปรับกันนะครับมีแค่สองวันเท่านั้นนะเสาร์อาทิตย์นะ รีบไปรับกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะอดได้ เนี่ยผมรับไปแล้วแต่ทำไมมันยังไม่ให้ทำอ่ะ ผมงงต้องรอวันที่อะไหรเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เออวันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ล็อกอินรับส่วนประกอบ skin ทศกัณฐ์ ก็รับไปแล้วนะทำไมมันยังไม่ให้อีกอ่ะ อ่าโอเคครับตอนนี้ผมก็ขอพักเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าหากมีฮีโร่ตัวไหน ที่ผมจะเล่นต่อก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นทุกคน ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะลองคิดดูอีกทีนึงนะผมจะเล่นฮีโร่ตัวไหนแล้วก็ผมมีเวลาว่างหรือเปล่าในการทำคลิป rov นะพอช่วงนี้ผมรู้สึกจะเหนื่อยมากๆเลยเลยค่อนข้างจะทำคลิปล่าช้าไปมากๆเลยทุกคน อ่ะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคหากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทศกัณฐ์ด้วยนะ อ่าโอเคตอนนี้ผมก็ขอไปก่อนละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคก่อนจะไป ทำไมข้างๆ อันนี้ยักษ์หรือลิงทศกัณฐ์ฮะ มันคือยักษ์สิไม่ใช่ลิงอ๋อเห็นเขี้ยวแล้วเห็นเขี้ยวมานิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวปัดเหนียวเลยโอ้ตัวเดียวที <laughs>